มืออยู่ได้พี่น้อง
นะครับก็เป็นการแสดงที่สวยสดงดงามนะครับใน 2ชุดที่จบไปก็แก็บลำเพลินกับแพรวากาฬสินธุ์
ครับผมสวยสดงดงาม แมนครับผมแมน หลายคนบอกเอ๊ะเขาสิโซ่แต่การแสดงจังอย่างเดียวบ่นี่บ่โซ่บ่ให้ฟังเครื่องดนตรีอีหยังเลยบ่
ครับผม
เอา
ก็ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับผมได้ทราบถึงความรู้เกี่ยวกับ
ครับ อ่า
ดนตรีพื้นเมืองอีสาน
อ่า
ว่าเอ๊ะบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นที่อยู่ด้านหลังผมเนี่ย
แมน
มีหน้าที่อะไรบ้าง
ครับผม
เขาเรียกว่าอะไรบ้าง
แค้นเสียงเป็นจังไหนพินเสียงเป็นจังไหน
แคนเป็นยังไงโปงลางเป็นยังไงโหดเป็นยังไง
โหวตเป็นจังไหน เดี๋ยวลองไปฟังกันเนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตนักดนตรีนะครับผม
นักดนตรีโชว์เครื่องดนตรีหน่อยครับ
เดี๋ยวขออนุญาต โชว์เครื่องดนตรี
บอแมนจังสั้นเอาละว่าแล้วมันเป็นมุกวิทยาลัย
เอาล่ะวันนี้นางเอกของเรา
เอาละ นางเอก
ต้องขึ้นชื่อว่าเป็นนางเอกนะครับ
เพราะว่าเป็นแม่ยิ่งคนเดียวของวง
มือโปงลางของเรานะครับ
จ้ะ
สวยที่สุดในวิทยาลัยนะครับผม
เอา
เดี๋ยว
สูงโปร่ง สูงระหงทรงเพรียวเรียวรูป
อย่าแซวน้องอย่าแซวน้องสวยไม่สวยขนาดทหารยังมาขอลายเลย
เอาอีหลีบ่ดิ
เอาจริงๆ
ทหารเกณฑ์มันบอก
เอานะครับเดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะครับรับชมเสียงโปงลางครับ
ฟังเสียงโปงหลัก เชิญครับ นี่ แต่โบราณแต่ตะกี้เอิ้นหมากกะโลงสมัยปัจจุบันนี้เอิ้นโปงล่าง อ้าวสวดสวดปรบมือนะพี่น้องนี่
เสียงปรบมือให้กับโปงลางของเรานะครับ อันนี้
โปงล่างโปงล่าง
อาจารย์จื้อเป็นนางเอกของวงเลยเพราะว่าชื่อวงโปงลาง
จ้ะ นางเอกของวงแล้วเนาะ วงโปงลางพี่น้องสมัยโบราณนี่เขาเอิ้นหมากกะโหลกเนี่ยสมัยปัจจุบันนี่เขาเอิ้นโปงลางมีพัฒนาการขึ้นมาเอ้าเครื่องมือสิ่งต่อไปอาจารย์มหา
ต่อไปใกล้ๆผมเลยครับเนี่ยนะครับ ขยับมาใกล้ๆทางผมนะครับ
จ้า ตื่นหรือยังนักดนตรีเรายังไม่ตื่น
นี่ก็ เดี๋ยวเป็น เครื่องดนตรีที่มีความหลากหลายทางด้านการบรรเลงอีกเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นเครื่องดำเนินทำนอง
ครับผม จ้ะ คุมวง
นะครับ ก็ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยชื่ออะไรครับ เสน่ห์ ตื่นหรือยัง
ว่าแล้วท่านเด็กตื่นอยู่มึงท่านเด็กตื่นอยู่
ก็โอ้เนี่ยจับใจเต้นตึ๊บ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 เนี่ยนะเป็นทั้งคนละนาดแล้วก็วันนี้นะครับคุณครูบูของเราเนี่ย
จ้ะ
ปั้นมาเลย
ปั้น
ต้องดีดพิณให้ได้งานวัง
โอ้สุดยอด
ต้องเอาวงโปงลางของเราให้มีชื่อเสียงให้ได้เดี๋ยวมารับชมนะครับ
จ้ะ ฟังเสียงพิณพี่น้องฟังเสียงพิณพี่น้องเอ้า
เสียงพิณ นะครับผม เชิญครับ
จวดมาดิ อุ้ยขนคิงลุกพี่น้อง โอ้โหพี่น้องนี่
ไอ้
ภาษาบ้านผมเนี่ยอาจารย์มหาขนคิงลุก
ขนลุก
ขนคิงลุกพี่น้องคนลพบุรีขนคิงลุกแปลว่าขนลุก
อันนี้ก็คือสำเนียงนะครับกลิ่นอายของพิณอีสานกับโปงลาง
จ้า จ้าเอา
นะครับก็
เครื่องมือต่อไปเลย
ถัดไปนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือหนึ่งนะครับที่ใช้ดนตรีสากลเข้ามามีส่วนให้กับจังหวะเป็นคอยควบคุมจังหวะเรียกว่าเบสอีสาน
ครับ ครับผม เบสสมัยตะกี้พี่น้องบอกไปแล้วว่าไส้ไห
ที่อาจารย์จื้อบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยควบคุมจังหวะเหมือนกับเบสก็ใช้ไหดึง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 
ไส้ไห ครับ ครับผม ดีดนะ ปัจจุบันพอใส่แล้วล่ำงามๆธรรมดาพ่อ
เดี๋ยวเชิญสาธิตเบสอีสานครับผม
เอาละคนฟังมวลกว่าคนดีพี่น้อง
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องก้าครับผมน้องก้าชิงดำดอยครับ
ต่อไปเลยอาจารย์มหาทางไหนเนาะนี่
เอ๊ะไอ้นี่หน้าคุ้นๆนะ
นะ เฮ้ย มึงเคยเล่นเป็นพระคนนี้ครับถามอีหลี
ขอบตาดำๆไว้หนูไปทำอะไรมาลูก
เอาผิดคนผิดคน
ล้างไม่ทันนะ
มันล่างหนาบ่ทันพี่น้องมากทุกคนมันเล่นเป็นพระ
อันนี้ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญของวงนะครับเป็นเครื่องกำกับจังหวะหรือเป็นเครื่องควบคุมจังหวะเราเรียกว่ากองหาง
ครับ
นะครับเราเรียกว่ากองหางมีด้วยกันทั้งหมด4ใบ
มีสีใบพี่น้อง
นะครับเดี๋ยวเราลองมาฟังดูว่าเสียงเขาจะเป็นอย่างไรบ้างเชิญครับผม
เชิญจ้า
สุดยอดครับผม
กองหางแล้วเสียงก็จะเป็นจังสิมีสีใบพี่น้องมีสีใบเอาต่อไปครับอาจารย์มหา
กองหางเนี่ยมันก็จะต้องมีกลองอีกหนึ่งชนิด
คู่กัน
ที่คู่กัน
ครับผม
เขาเรียกว่ารำมนาอีสานหรือภาษานักดนตรีเรียกว่า
เราเอิ้นกันธรรมดากองตึ๊บ
กองตึกและคนตีด้วยนะ
กระตึ๊บเพื่อกัน
คนตีนี่มันก็จะต้องตึกตึกมึนมึนงงงอ่ะ คนอื่นก็ตีไม่ได้
ต้องคนตึ๊บตึ๊บเท่านั้น
ต้องคนนี้คนเดียว
โ
บางทียืนอยู่หมุนไปหมุนไปทำอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยว
อเวอร์โดส อ้าวกองตึ๊บ
ลองรับฟังเสียงกองตึกนะครับท่านผู้ชมครับเชิญครับ
เชิบเชิบ
โอเคครับผม
เอาละเอาอาจารย์มหาตุ๊บจริงๆ
ตึกจริงๆนะครับ
อ้าว
บางทีเนี่ยท่านผู้ฟังเนี่ยบางทีเสียงเครื่องดนตรีแต่ละชนิดแต่ละชนิดแต่ละชนิดเนี่ย
ครับ ครับ
พอลองได้สาธิต แล้วเนี่ยนะ
ครับ
มันจะได้รู้ถึงว่า เครื่องดนตรีอีสานแต่ละชนิดเนี่ยมันให้กลิ่นอายความเป็นอีสาน
กินไอของความเป็นภาคอีสานบ้านเฮาบ้านผมนี่ละ
แน่นอนล่ะมีเครื่องดำเนินทำนองแล้วเครื่องควบคุมจังหวะแล้วต่อไปเนี่ยพวกนี้ก็คือเครื่องกำกับจังหวะ
จ้า จังหวะ จ้า เครื่องกำกับจังหวะ
ฉาบใหญ่
ฉาบ ไง
ลองดูฉาบใหญ่ครับ
ฉาบไง นี่
มีฉาบใหญ่แล้วก็ต้องมีฉาบเล็กหรือเราเรียกว่าฉาบขัด
ฉาบน้อย อ๋อฉาบขัด
นักดนตรีของเราเนี่ย
ฉาบน้อยฉาบน้อยฉาบน้อยบ่
นักดนตรีของเราเนี่ยมาจากเมืองจีนนะชื่อไอ้ตุ้งแช่
เธอตุ้งแช่บ่อ๋อ
มันตีได้อย่างเดียวมันตีฉาบแช่อย่างเดียวอ้าวฟังเสียงครับ
อ้าว
เห็นไหมมันแช่อย่างเดียว
กูว่ามึงโอเวอร์โดสนะ
อ้าวต่อไปนะครับก็
เกาะเกาะ
เกาะนะครับ
ป๊กป๊กอ้าว
ฟังเสียงเกาะนะครับ
มึงตีกันจังไหนก็พร้อมกัน
ไอ้ สี่คนเนี่ย
จ้า
มันตีมันไม่มีอะไรหรอก
จ้า
มันต้องมีท่าทางประกอบเดี๋ยวเชิญสี่คนนี้ออกมา
จ้า เอามา
นี่มานี่เลยมานี่เลย
เอาออกมา งานไปทั้งหนาเลยไปทั้งหนาเลย
พ่อกับแม่มันมาแต่
เอาละ
วันนี้ตายแน่
เอา
เยอะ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  หยุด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 ปุ๊บ ไอ้หนูหน้ากระดานยังเหลือห่างๆกันหน่อยลูก ห่างๆกันหน่อยท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ลำดับต่อไปท่านจะได้พบกับการแสดงของ
ปกิจ การแสดงปกิจ
ปกิจออกแล้ว มันไม่เล่นด้วย เดี๋ยวดูนะครับแต่ละคนจะมีลีลายังไงแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ย เป็นคน ตัดสินว่าใครจะลีลาดีกว่ากันนะครับ
ไปเอาไป เอาการแสดงปกิจนะครับพี่น้อง
ตับสู้เขาตับสู้เขา ไอ้ตับเจ้าหน่อยไอ้ตับเจ้าหน่อย
ทำหน้าลิงด้วยทำหน้าลิงด้วย
โอเคครับผมขอเสียงปรบมือทั้งสี่ท่านด้วยครับผม
พี่น้องเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าไอ้คืนมาแสดงดนตรีคือต้องใส่เกิบนะพี่น้องดนตรีพื้นบ้านเขามาใส่เกิบดอกแต่ว่าไฟมันสิดูดขาก็เลยต้องขออนุญาตใส่เกิบ
ไอ้เต๋าบอกครูไม่เตรียมผมเลย
เราไม่เตรียมครับเราเอามาดูฝั่งไอ้เสียงอีหยังเนี่ยเสียงโหวตเสียงแค่เอาเสียงมวลๆนะพี่น้อง
เดี๋ยวเรามาดูเสียง
เสียงโหวต
ขอโทษนะครับคุณลุงครับคุณลุงนี่เป็นข้าราชการเกษียณใช่ไหมครับ
อย่าให้ลุงพูดเยอะลุงเป็นเกา
ลุงคนนี้เป็นเบาหวาน
เป็นเกาก็เป็น
เป็นเกาด้วยแล้วก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นไปทั่ว อันนี้เป็นเครื่องดนตรีเครื่อง
โหวต
ป่านะครับของ
ครับ
ภาคอีสานเราเรียกว่าโหวตนะครับผมเดี๋ยวเรามาฟังเสียงโหวตกันดูครับผม
ครับผม โหวต ครับ
อาจารย์จะลงโชว์โหวตหน่อยครับ
โอ้ ตา ไม่ใช่โชว์ไม่ใช่โชว์อย่างนี้
นะข้างล่างบอกโหวตแล้วบอก
ไปเล่นทั้งหลัง ตา
สามารถพิเศษครับความสามารถพิเศษอ่ะพร้อมครับ
โอ้ยสุดยอดเลย ป้า ป้า ป้ากลัวแล้วขีตาติดโหวตออกมาเนี่ย
เป็นนักดนตรีที่มีความสามารถใช้ตาเป่าโหวต
โอ้สุดยอดครับตัดปรบมือหน่อยพี่น้องโอ้โห ความสามารถหลากหลาย
พอดี แกบอกไว้ว่าวันนี้ต้องให้ออกมาโชว์เพราะเมียมาดู
จ้า จ้า โอ้เมียมาดูด้วยจ้า
หลานก็มาดูด้วย
หลานก็มาดู
หลานสาวเขาเนี่ยนะเป็นอดีตนางไหทองของนาฏศิลป์ลพบุรีนะ
นางไหวิไล มา ท่านไหนครับ
นี่เขามานี่
อ๋อท่านนี้นี่
เอาละ
ต่อไป
เมื่อมีโหวตแล้ว
ก็ต้องมีแคน
ของคู่โหวตก็คือ
แคน
เอาอีตะลุงนี่ไปเก็บหน่อยวงโปงลางของวิทยาลัยศิลปบุรีนะ
จ้า
ไม่ขาดแคลน
จ้าเราไม่ขาดแคลนเขาบอกขาดแคลน
เดี๋ยวครับ
เดี๋ยว
คุณคนนี้คุณออกมาข้างหน้าก่อน
นี่เอาสิผ้ายางมาแบบนี้
ต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ
นี่พี่น้อง จ้า
นักดนตรีท่านนี้เนี่ย
จ้า
เป็น
เดี๋ยวอาจารย์มหาสรุปแล้วมันจูงใครเราจูงมันหรือมันจูงเรา
มันจุงเรา
เพราะว่ามันจูงเรามากกว่า
ก็นักศึกษาท่านนี้นะครับเป็นผู้พิการเป็นผู้ที่ผู้พิการบกพร่องทางสายตานะครับแล้วก็ชื่อน้องเฟิร์ส
จ้า จ้า จ้า
เรียนอยู่กับเราตั้งแต่ม.4 ตอนนี้ศึกษาในระดับชั้นปริญญาตรีปีที่
จ้า
ปีที่3ครับ
มีสามแล้ว
3 คาดว่าน้องเฟิร์สจะไม่จบใช่ไหมครับ
จบ
จบครับจบครับ
โอเค อันนี้เดี๋ยว
อ้าว
น้องเฟิร์สโชว์แคนหน่อยนะครับ
จ้า
เนี่ยนั่นไงนั่นไง
นี่แหละ ตากระบอดแล้วมึงยังม้วนอีก
เอาอาจารย์จื้อเดี๋ยวเอาไมค์จ่อแคนให้น้องเฟิร์สหน่อย
จ้า เดี๋ยวดิพี่น้องเดี๋ยวสิบอกก่อนเด้อไอ้สมัยใหม่นี่เอิญตัวนี้มันสิมีโบกแต่โบกก็ได้เอามาอาจจะเอา
เดี๋ยวขอโทษครับขอโทษครับ สแลนมาทางนี้ครับแลนครับแลน
งาน
<laughs> โอเคครับ เต้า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 
โอ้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 
เบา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 
โอ้ โอ้ย เอาละ กลัวแล้ว
ที่นี่
อ้าว
สถานีรถไฟ
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฟิร์สไอ้แคนเนี่ยสามารถจะเป่าเป็นคำพูดได้ไหม ได้ครับ จริงป่ะ
เอาคำว่าสวัสดีครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
อาจารย์จื้อ
เฮ้ย
มันไม่ธรรมดาว่ะ
เดี๋ยว ขออีกคำหนึ่งเพื่อความชัดเจน
อ้าว
กินข้าวหรือยัง
สวัสดีครับอ่ะ
เมื่อน่ะพี่น้องโอ้ยเอา
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้อาจารย์จื้อเดี๋ยวเอาไมค์จ่อไว้ที่แคนแล้วเดี๋ยวผมพูด
อ่ะ อ่ะ อ่ะถามเลย
แล้วเดี๋ยวน้องเฟิร์สเป่าเป็นตามคำพูดครู สวัสดีครับ เฮ้ย ไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยเอาใหม่สวัสดีครับ พี่เสื้อแดงคนสวย ที่มาเที่ยวงานวัง ในค่ำคืนนี้ประจำปีพุทธศักราช 2567 ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญครับ
อะไรแอ๊ะอะไรมึงแอ๊ะอะไร
ไอ้เฟิร์ส ไอ้เฟิร์ส มึงเป่าว่าอะไรเอาให้แน่ เป่าว่าอะไร
ก็เป่าตามที่พูดนะครับเด็ดแน่ครับเด็ด
อ๋อเด็ดแน่
เด็ดแน่เอาใหม่เอาใหม่เด็ดแน่นะเอาเด็ดแน่ แต่ถ้าแน่เด็ดล่ะ อีกที โอเคครับผมขอเสียงปรบมือให้น้องเฟิร์สครับผม
ไม่น่าใช่เด็ดแน่
เป็นอีกหนึ่งความสามารถนะครับของนักศึกษาจากวิทยาลัยศิลปบุรีอาจารย์ชื่อเอาเข้าไปด้วย
อ้าว จูงอาจารย์มหามา
เอาเข้ามาก็ต้อง
จูงอาจารย์มหามา พี่น้องครับอาจารย์มหาครับต่อไปนี้ เฮากติเซินบทพระราชนิพนธ์ของกลุ่มสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับผม
ในเพลง